สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงแดงลิเวอร์พูลในวันนี้ไปดูกันที่อีกหนึ่งนักเตะที่หงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ นั่นก็คือแอนโธนี่ กอร์ดอน ปีกมากพรสวรรค์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเรื่องราวที่น่าสนใจของนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้กันค่ะ แอนโธนี่ กอร์ดอน แนวรุกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันหนึ่ง นะคะ เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวา เริ่มชื่นชอบและคลั่งไคล้หลงไหลในฟุตบอลตั้งแต่อายุ สาม ขวบเลยแหละค่ะ พยายามฝึกฝนเพื่อเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว โดยเขามีเลตันเบนตำนานแบ็กซ้ายเอเวอร์ตันและทีมชาติอังกฤษเป็นไอดอลมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งกอร์ดอนได้พูดคุยกับเลตันเบน นั่นเหมือนเป็นการจุดประกายในการฝึกซ้อมฟุตบอลเลยค่ะ หลังจากเขาเคยถูกทีมเยาวชนของทั้งลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันปฏิเสธการเข้าร่วมทีม ด้วยเหตุผลทางด้านรูปร่างที่ผอมเกินไปนะคะ จนในที่สุดค่ะเขาก็ทำตามความฝันได้ ด้วยการเข้าสู่ทีมเยาวชนของเอเวอร์ตันได้สำเร็จค่ะ จากไอดอลในวันนั้นสู่การร่วมทีมกันในวันที่กอร์ดอนได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะคะ ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โดยกอร์ดอนนั้นได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมเอเวอร์ตันชุดใหญ่นัดแรก ในเกมยูโรปาลีกเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเกมที่พบกับอโปลอนลิมาซอน ในนาทีที่ แปดสิบแปด โดยในเกมนั้นเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์จากนั้นผลงานเจ้าตัวก็ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางเอเวอร์ตันก็ตอบแทนเขาด้วยการเซ็นสัญญายาว ห้า ปีนะคะ หรือว่าไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และเขาเองก็พัฒนาฟอร์มการเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในเอเวอร์ตันได้สำเร็จนะคะ กระทั่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กอร์ดอนก็มีผลงานชิ้นโบแดงแล้วค่ะ คือประตูชัยในเกมเปิดกูดิสันพาร์คเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง และฤดูกาลนั้นเขาก็มีส่วนช่วยให้ทีมจบในอันดับที่ สิบหก ของตารางนะคะ โดยรวมแล้วเขาทำสถิติลงเล่นในปีนั้นไป สี่สิบ นัด ทำ สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ค่ะ เรียกได้ว่าโดดเด่นจนเอเวอร์ตันขาดเขาไม่ได้นะคะ และด้วยฟอร์มที่ดีจึงมีหลายทีมใหญ่ในยุโรปต้องการตัวเขาไปร่วมทีมทั้งเชลซีและนิวคาสเซิล โดยเฉพาะเชลซีค่ะ เคยยื่นข้อเสนอให้เอเวอร์ตันพิจารณาถึง สอง ครั้ง สอง คราวนะคะ แต่ก็ถูกปฏิเสธหมดทั้ง สอง ครั้ง ด้วยเหตุผลที่ว่าแอนโธนี่ กอร์ดอนไม่ได้มีไว้ขายแล้วค่ะ ด้านนิวคาสเซิลก็จับตาดูอยู่ห่างๆนะคะ แล้วก็ได้ลองยื่นข้อเสนอให้กับเอเวอร์ตันพิจารณา ซึ่งก็ถูกปฏิเสธอย่างทันควันเช่นกัน แต่ท้ายที่สุดค่ะ ก็ดันมีจุดเปลี่ยนนะคะ ซึ่งก็เกิดจากตัวกอร์ดอนเนี่ยแหละค่ะ ขอทำเรื่องขึ้นบัญชีย้ายเอง และปฏิเสธไม่เข้าไปซ้อมกับทีม พร้อมกดดันสโมสร โดยยืนยันอย่างหนักแน่นนะคะ ว่าต้องการย้ายออกจากถิ่นกูดิสันพาร์ค ทำให้เอเวอร์ตันต้องยอมรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่ราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ ทั้งนี้ค่ะ กอร์ดอนลงสนามให้เอเวอร์ตันไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด นัดยิงไป เจ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์รวมทุกรายการแล้วค่ะ กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม สาลิกาดงนิวคาสเซิลเปิดตัวแอนโธนี่ กอร์ดอนเข้ามาเสริมทัพอย่างเป็นทางการนะคะ ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สี่สิบ ล้านปอนด์ บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ค่ะ ได้สวมเสื้อหมายเลข สิบ ซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอันดับสองของถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ครองจากอเล็กซานเดอร์ อิซัก ในขณะนั้นนะคะ ซึ่งกอร์ดอนก็ได้เปิดใจว่าสโมสรนี้เหมาะกับตนทั้งสไตล์การเล่นของผู้จัดการทีมและสัมผัสได้ด้วยละค่ะ ว่าเป็นการก้าวเดินที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเอง และความท้าทายครั้งใหม่ก็เริ่มขึ้นนะคะ ทั้งการปรับตัวพร้อมกับการแบกความคาดหวังจากทีมและแฟนบอลดังนั้นค่ะ สิ่งที่เขาต้องการก็คือโอกาสในการลงสนามให้มากที่สุดนะคะ เพื่อจะได้พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเขามีศักยภาพที่ดีพอในการที่จะเข้ามามีส่วนยกระดับให้ทีม และเมื่อได้โอกาสเขาเองก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่แล้วค่ะ จนบางเกมก็กลายเป็นความกดดันให้ตัวเขาเองนะคะ แล้วก็กลายเป็นการระเบิดอารมณ์ รวมทั้งแสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อถูกเปลี่ยนตัวออกเห็นได้จากเกมลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นิวคาสเซิลนั้นออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เอาชนะมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนี้เขาถูกเอ็ดดี้ฮาวเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เก้าสิบ บวกห้า นะคะ ทำเอากอร์ดอนแสดงอาการไม่พอใจอย่างชัดเจนแล้วค่ะ แต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวเองกลับเข้าใจความรู้สึกของลูกทีมรายนี้นะคะ ว่าเป็นเพราะเขามีความกระหายอยากช่วยทีมมากจึงระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วก็มั่นใจด้วยล่ะค่ะ ว่ากอร์ดอนจะต้องเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมและนำพาสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ทีมได้อย่างแน่นอน ซึ่งความคิดของเอ็ดดี้ฮาวในครั้งนั้นก็กลายเป็นเรื่องจริงนะคะ เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ กอร์ดอนเขาระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับเขาสามารถซึมซับแท็กติกต่างๆของทีมได้อย่างน่ามหัศจรรย์ค่ะ มีความเฉียบคมในเรื่องของการทำประตูจากการเล่นจังหวะตัดเข้าใน ทั้งยังมีส่วนร่วมในการช่วยให้เพื่อนเนี่ยทำประตูได้นะคะ ส่งให้เขายังกลายเป็นปีกซ้ายแกนหลักของทีมไปโดยปริยายค่ะ โดยในฤดูกาลล่าสุดคือฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาลงสนามให้สาลิกาดงไป สี่สิบแปด นัดยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ค่ะ ฟอร์มดีขนาดนี้นะคะ เขาจึงเนื้อหอมจนกลายเป็นเป้าหมายของหลายทีม แต่ที่ดูจะมาวินที่สุดก็คงจะเป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูล ทีมรักในวัยเยาว์ของกอร์ดอนเนี่ยแหละค่ะ ที่มีกระแสข่าวว่าต้องการได้ตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ไปร่วมทีม โดย Daily Mail สื่อเมืองผู้ดีเผยว่านิวคาสเซิลเองก็ยินดีจะขายกอร์ดอนให้หงแดงด้วยนะคะ แต่ดีลก็มีอันต้องล่มอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เนื่องจากสาลิกาดงต้องการให้หงแดงนั้นปล่อยจาเรลควานซามาสู่ถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค นั่นทำให้หงแดงรีบปฏิเสธอย่างทันควันนะคะ เนื่องจากว่าพวกเขาต้องการเก็บเด็กปั้นรายนี้เอาไว้เป็นกำลังสำคัญในอนาคต แต่ถือว่าดีลนี้ยังไม่ล่มซะทีเดียวแล้วค่ะ เมื่อเอ็ดดี้ฮาวพร้อมเปลี่ยนเงื่อนไข ขอคว้าตัวเคเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูมือสองของหงแดงเป็นข้อแลกเปลี่ยน เนื่องจากซีซั่นก่อนนะคะ นิกโป๊ปประตูมือหนึ่งวัย สามสิบสอง ปีของทีมเนี่ยเจ็บไหล่จนต้องพักไปถึง ห้า เดือนด้วยกัน แม้ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยดูท่าว่าจะเกิดขึ้นได้ยากนะคะ แต่ก็มีกระแสข่าวออกมาแหละค่ะว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ มีความต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่เขารักตั้งแต่เด็กนะคะ นั่นทำให้หลายฝ่ายเนี่ยจับตาดูท่าทีของกอร์ดอนเลยแหละค่ะ เพราะก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าเขาเองเคยใช้วิธีการในการปฏิเสธการฝึกซ้อม เพื่อกดดันให้เอเวอร์ตันปล่อยตัวเขาให้กับนิวคาสเซิลมาแล้วซึ่งสุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ย้ายออกจากต้นสังกัดเก่าจริงๆนะคะ มาถึงตอนนี้ก็ต้องมาดูบทสรุปแล้วค่ะ ว่าดีลดังกล่าวจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ เรายังจะได้เห็นแอนโธนี่ กอร์ดอนประจำการตำแหน่งปีกซ้ายในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค หรือว่าจะได้เห็นเขาเปลี่ยนสีเสื้อมาวาดลวดลายยังถิ่นแอนฟิลด์ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปแล้วค่ะ